What the world เนี่ยแป๊บนึง
Good capture, Brimstone one.
ขณะนี้ ผม จู่โผล่ขึ้นมาแล้วก็จู่ผมก็มา
Next objective is now available.
อยู่กลางดง
Rearm and move to the next objective location.
แมลงเฉยเลยเมื่อกี้
Pyre out.
เมื่อกี้มันกดอัด
Loaded up with the payload. Vulture one on the way.
เพราะผม เกรงว่ามันจะหลุดอีกรอบหนึ่งเนี่ยพอดีผมหลุดหลายครั้งมากเลยจริง
Clear the drop zone. Vulture one is R T B. Payload is on the deck.
ๆมันเกิดปัญหาเซิร์ฟเวอร์ไม่เสถียรหลายครั้งมาก และมีอาการเหมือนจะหลุดหลายครั้งมาก ที่งงดีเหมือนกัน จนไปจนมาแล้วนี่คือผมนั่งงงหลายรอบมากจริง คือผมเข้าเกมทีนึงนี่คือผมใช้เวลานานมาก ใช้เวลานานมากในการกว่าจะเข้าเกมมามาได้นะฮะ แค่เข้าเกมเหมือนเดียวเนี่ย โอ้โห
Be advised, sensors indicate arachnid threat levels have risen.
ว้าย กระตุก โดยเฉพาะการเดินอยู่บนพวกอุปกรณ์โครงสร้างอะมีไม่ใช่ผมคนเดียวที่เคยที่พูดถึงเนี่ย หลายคนพูดถึงเหมือนกันเลยว่า
Brimstone one, you have orders to secure resources in this sector.
ยืนอยู่บนไอ้พวก กำแพงอะไรพวกเนี้ย มีอาการกระตุกแหลกกระโดดปีน แล้วอ้าวว้าย เซิร์ฟมันจะเป็นอะไรกับผมนักหนาเนี่ยผมรู้แค่ว่าเมื่อกี้ผมพยายามที่จะนี่มาก Server close connection ขอบคุณมากฮะแบบเดิมไปแล้ว โอ้ย เยี่ยมจริงเลย
We break net now to take you live to Valaka, where the Deep Space Vanguard are establishing a foothold on the planet to retake key resources from the arachnid threat.
What the เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเห็นคนตายข้างหลัง แต่ผมเข้ามามันเกิดอะไรขึ้น What อืมอะไรกัน
Area is secure.
What the
Good job, Brimstone one.
โอ้
Reload and rearm before heading out.
บา ชันติด บาชันติดไรเฟิล โอ้ มาเลยฮะบาชันติดไรเฟิล เอ
Orbital signal booster location has been designated.
อ เออ โอเค แล้ว ก็มีนี่
Secure the signal booster.
What the what What in the world เนี่ย What no What the hell is going on แล้วผม มา มานี่มา มา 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 วางนี่มาให้ Medical Station ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น รู้แค่ว่าเกิดมาปุ๊บมีนี่อยู่ด้วย ดูสิฮะบาชันกับ sniper โอ้ my god โอเค เดี๋ยวอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนเนี่ย ด้าน โอเค อ่า ลูกซอง hunter ก็โอเค ไม่ใช่ว่านั่นคือลูกซอง auto หรือเปล่าเมื่อกี้ <laughs> ผมเห็นลางๆ What the แมวอะไรเนี่ย อันนี้เดี๋ยวสแกนกระเด็นนี่หว่าชิบเป่งแล้ว วิ่งมาช่วยขึ้นมา เออ
Well done, Brimstone one.
เออ นั่นแหละ นี่ฮะ
Proceed on to your next target after rearming.
เออ
Fire out.
เออ อ้อคาบินดีฮะ ยังดี
Clock is ticking, Brimstone one. Let's get the base up and prepare for incoming.
เออ บางคน นี่อะไรเนี่ยทำไมมันมีมีดติดอยู่ข้างหน้าปืน ผมเห็นบางคนแบบมีมีดอยู่ติดอยู่หน้าปืน
Warning, arachnid threat levels have increased.
โอเค จริงชัก โอเค มีโล่ติด โอเค ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Brimstone one, mobile headquarters location is established.
เดี๋ยว เมื่อกี้ผมเห็นติดสติม
Stand by for the ARC, E T A one minute.
เฮ้ย เยี่ยมอะบาชั่น ติดสติมก็มา
This is Vulture one. I have a lock on your base location, inbound with the payload.
เอ็นบาร์วิดเพลอด เคลียร์ the top zone my god อ๋อโอเค
Clear the drop zone.
สไนอยู่กับวัตเตอร์ อ๋อฮอกอายคือนะกับ นี่เออ
Clock is ticking, Brimstone one.
Payload has been delivered.
Let's get the base up and prepare for incoming.
Brimstone one have the Ark.
อยากดูใช่ว่าใครได้อะไรบ้าง
Vulture one returning to base.
โอเค อ่าฮะ อ่าฮะ อ่ะแครปมาหนึ่งเวลาแล้ว มานี่เลย มาหนึ่งอือ โอเค คาบินก็ปกติดีแต่คาบินเพราะส่วนใหญ่คาบินกับ เอ็น เค วัน นี่คือ drop บ่อย แต่ไอกระบอกอื่นเหมือนจะไม่ค่อย drop ไม่รู้ว่าจากอะไรนะครับผมขนาดนี้ นั่งงงๆกับตัวเองอยู่ โอเค แล้วก็มาเจนผมเห็นเห็นมากสุดคือเมื่อกี้คือ snipe ครับผม rifle sniper rifle ติดให้กับบาชั่น และ โอ้โห สร้างกันแบบ simple อย่างนี้เหรอ โอเค อ่า ยากลำบากหน่อยในการจะขนกระสุนไปวางเนี่ย โอ้ไม่ค่อยเห็นใครวางป้อมปืนเลย แล้ว อ่าเดี๋ยววัดเตอร์ สองป้อมอยู่ติดกันอย่างนี้เลยเหรอ อ่าโอเค ดีนะดีดีดี เอามาเอาวางไว้นี่อันหนึ่งอะ
Arc activation beginning in thirty seconds.
โอเค What in the world เนี่ย คนนี้ใช่อ้าวไม่ได้ใช้ reinforce เหรอ ผมเองก็ไม่ได้ใช้ reinforce นี่หว่าแย่จริงใช่ปะ ถูกต้องไม่ได้ใช้ reinforce ฮะ ชิบเป่งแล้ว ไม่มี reinforce ไม่มีแมวเหมียวเลย เลย
Troopers, ten seconds until the Arc activates.
สร้างกำแพงเล็กเอาเนาะ โอเค อ่าฮะ เอางี้ถ้าหลุดผมก็ขอสร้างเดี๋ยวจะ
Arc has been fired.
เอาโหสามสิบอ่ะไวดีจริง
Data from the seismic pulse looks good.
กำแพงเล็กนี่ เยอะ
Expect a horde inbound to your location.
โอเค
E T A?
ขนาดนี้เอาลืมไป
Now.
<laughs> มันคือนี่นี่หว่าแย่จริง
Arachnid threat levels are on the rise.
เออ
Stay frosty, troopers.
มันมันเล็งยิงแบบสัมผัสไม่ได้ลืมไป Warning low battery โอ้โหทำไมเสียงเสียงออกมาดูดีขนาดนี้ Rocket Launcher Sniper ก็ดูปกติดีนะสำหรับ Hunter
The base is under attack in the eastern quadrant.
ทำไมเหมือนมันได้มาเยอะดีจัง โอ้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 โอเค ขออนุญาต mark นิดนึง โอเค อ่า แป๊บนึงนะ ผมจะรู้ว่า perk ของนี้หรือเปล่า ไม่เนาะไม่เนาะโอเค มือลั่นขออภัย โอเค ขออภัยฮะ mark ผิด เออ
The base is under attack in the southern quadrant.
มันเอาลืม reload ขอโทษ <laughs> ปืนโล่ง ปืนไร้การ reload what turret กระสุน turret ไปอยู่นี่ ดีฮะดีดี อันหนึ่ง จะแฝงละดุนดุนดุนเออ งัดทีละ
Arc is at twenty-five percent complete.
นัด ยิง โอเค เออ ถ้าเป็นในหนังก็คงจะนับใช่ไหมนับ นับสี่ร้อยกว่าสี่ร้อยยี่สิบสาม สี่ร้อยยี่สิบสี่ สี่ร้อยยี่สิบห้ายิงไปสี่ ร้อยกว่าตัวไม่ใช่ละ
The base is under attack in the eastern quadrant.
แต่ของผมอ่ะของผมน่าจะนับใหม่อ่ะ นี่ของผมต้องนับอย่างงี้ยี่สิบใช่ไหม อ่าเอายิง <laughs> ยิงออกกระสุนหมด <laughs> ลืมใส่ลูกโอเค อ่าอย่างเช่นอย่างเงี้ยผม
Attack.
อ้าวยิงไม่โดนความแม่นสุดยอดอยู่แล้วเช่นกัน มันนี่เลยยี่สิบเอ็ดนั่นแหละสวย โอเค ยิงเชียร์นัด ยิงแบบเหนื่อยใจแบบสบายใจมาก โอเค
The base is under attack in the western quadrant.
ขนาดนี้วัด เดิม จากไหนโน่นมันนี่เลยสไนแรงแรงกว่านี้เยอะเลย แต่ว่าผมผมโอเคนะก็โอเคดีนะ แต่นี่คือผมใช้กับสายสายอย่างบาชั่นกันนะ ว่านะวัดเดิม ทำไมเหมือน เห็นมันยิงออกไป
Arc is reading fifty percent completion. Keep up the fight, troopers.
โอเค เหมือนจะไม่ค่อยมีปัญหาสักเท่าไหร่ ไม่มีมุม มีมุม ผมไหม
The base is under attack in the eastern quadrant.
ไม่มีเหมือนกัน เหมือนตอนเงยเหมือนตอนเงยลำกล้องบางทีถ้าผมเดินเดินมันจะเงยลำกล้องแบบสะบัดเนาะใช่ครับเดินเงยลำกล้องแบบสะบัดนิดนึงถ้าผมเนี่ยแต่ไม่ใช่ผมวิ่งมาเล็งมันจะเหมือนกับกล้องมัน ขยื่นแต่ถ้าผมยืนนิ่งๆมันถึงจะคงที่หน่อยนึง เนี่ยเออ อือ ไม่โดนความแม่นสุดยอด เพื่อนโอ้โห แย่จริงผมจะลั่นใส่หลังเพื่อนแล้วเมื่อกี้ เกือบลั่น
Is under attack in the eastern quadrant.
เออ เพื่อนลงไปแล้วคนนึง แต่มันก็ได้เพื่อนยิงไปก่อนขนาดนี้ ผมทำการยิงทีละนัดซึ่งมันเหนื่อยมากเหนื่อยเหลือเกิน เดี๋ยวการเล็งยิงนี่แหละ โอเค
Arc is at seventy-five percent.
เอ
We're almost there, Brimstone one.
่อตัว ยิงขวาหนึ่งขวาหน่อยแย่จริง โอเค everything ก็จะมีโอเคฮะเพื่อน ขอบคุณนะ อือ
The base is under attack in the eastern quadrant.
ไม่โดน เอาไหม นั่นแหละผมต้องเล็งตามแนวเป้าพอดีเป๊ะเลยแย่จริง ถ้าเป้าเคลื่อนซ้ายผมก็ต้องเล็งเผื่อซ้ายนะเป้าเคลื่อนขวาผมก็ต้องเล็งเผื่อขวา โอเค จริงแล้วไอ้ป้าปืนการเดียนดูเนี่ยบางทีผมยังงงเรื่องวิธีการยิงของมันอยู่นะจริง ผมพยายามใช้มันอยู่หลายครั้งฮะจริง จริงแต่เหมือนจะไม่ได้ผลกับชีวิตผมมากเท่าไหร่จากที่ผมลองนะ แย่จริง อ้าวโอเค แป๊บนึงตั้งขึ้นก่อน โอเค เรียบร้อย ก็เอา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  ยังมีอาการแหลกตอนขึ้น structure อยู่
The Ark has completed its data gathering cycle.
เปิดตรงนี้ หนึ่งลูกโอเค
All troopers on the ground, prepare to extract.
ยึบ มอง บน เห็นนะเฮ้ยเห็นนะเออ นั่นแหละ medical station
Vulture one here.
โอเค
Viking on the way for extraction.
งานดีฮะว่าแต่ โหอยู่หลังหลังเสานู่น โอ้เจอวันมาทางไหน นู้น นั้น หรือว่าหลังนู้นเหรอ
Move it to the L Z, troopers.
นู่นเลย โอเค
Hustle up.
ที่หนึ่ง โอ้บอยถ้าผมจะไปยังไงเนี่ยแป๊บนึง อ่าผมมีทางไปอยู่แต่ผมต้องแบบไปค่อนข้างไวเลย ผมต้องเร่งเร่งมือวิ่งเลยจริงๆถ้าผมจะไปโอเคไปกันพร้อมกันยิงหน้า reload ยิงนัดต่อไป reload หันหลังไปยิงนัดหนึ่งยิงไม่โดนไม่เป็นไรไปขนาดนี้ยิงอะไรข้างหน้ายิงไปยิงได้ยิงไป ยิง <laughs> ยิงไม่โดนเลยแย่จริงความแม่นของกระบอกนี้มันคือแมวเหมียวอะไรผมยังช่างเริ่มสงสัยแล้ว ล้ำยิงโอเค เราต้องเล็งต้องเล็งขึ้นขึ้นลำกล้อง ยิง ผมพยายามมองตามกล้องว่ากล้องมันเอียงมาทางไหน พยายามมองอยู่ ยิง ว้า เยอะเยอะเยอะ ถอยก่อนถอยก่อนโอ้โหชู ว่าเติบน้องน้องจากไหนเนี่ย น้องมาจากไหนผมไม่เข้าใจอะ ระเบิดตูม ว่าเติบ เออเอายิงโดนเอา ขออภัย ขออภัยขออภัยขออภัยเมื่อกี้ผมผมไม่ได้ตั้งใจอะ ผมผมลั่นแล้วเพื่อนกระเด็นนะ ขอโทษ <laughs> เมื่อกี้เมื่อกี้ลั่นแบบเปี้ยงเปี้ยงเดียวเพื่อนกระเด็นเลย เพื่อนกระเด็นอย่างแรงเลยเมื่อกี้โอ้โห ผมเริ่มสงสัยแล้วดิว่ากระบอกนี้มันยิงแรงขนาดไหนฮะ แรงถึงขั้นยิงเพื่อนเพื่อนกระเด็นแรงขนาดนั้นเมื่อกี้ เพื่อนขอความกรุณาอย่าบังหน้าผมไม่งั้นผมอาจจะเผลอลั่นกันไปกลางหัวคุณเหมือนกับคนเมื่อกี้ <laughs> เมื่อกี้อะไรเนี่ย โอ้เออโอเค ว้า เพื่อนระวังนะ ยิงหนึ่งที ยิงหนึ่งทีเหมือนโดนหน้าเพื่อนนะความรู้สึกเหมือนนัดเมื่อกี้ยังโดน หน้าเพื่อน watch out นิดนึงครับเพื่อนมันหนึ่งระเบิดเอาโยนติดหน้าเพื่อนอีก ติดหน้าเพื่อนหมดทุกอย่างแล้วยิงเข้าไปหนึ่งนัด เพื่อนเล่นเอาซะผมไม่กล้าไม่กล้าเดินออกไปยิงเลยแย่เออ เออ มันนี่เลย เพื่อนเขากำลังอย่าบังครับไม่งั้นผมอาจจะเผลอลั่นแล้วคุณกระเด็น เตือนแล้วว่าไอ้ระวังหน่อยเพราะว่าไม่งั้นผมลั่นทีนี่คุณกระเด็นแน่นอน
We're leaving in thirty.
โอ้โห
Let's go, let's go, let's go.
เออ
Wipe your damn feet up when stepping into my ship.
เออ เออ โอเค ผมรู้ว่ากระบอกนี้คือบางทีมันลั่นมันลั่นมันแรงเหลือเกิน <laughs> โอเคถือว่า Armory Mix Up ให้เห็นสภาพแล้วว่า บาชั่นติดไรเฟิลเป็นไง <laughs> โอเคครับผมงานดีฮะงานดีโอเค อ่ะไว้เจอกัน part หน้าผมสวัสดีสวัสดีครับบ๊ายบายสี่สิบหกตัวได้น้อยไม่แปลกใจ <laughs> โอ้ย